สวัสดีค่ะคุณปู่
อืม
วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกไหมคะ
โอ้มาพอดีเลยปู่กำลังสงสัยว่าวันนี้ตะวันหายไปไหน
หนูไปเรียนภาษาอังกฤษมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าหนูอยากเป็นทูตต้องเรียนภาษาให้เก่งๆค่ะ
อ๋อ
โห ปิดเทอมเขาต้องใช้ชีวิตให้สนุกสิ
ไม่ไหวเลยเจ้าเมฆเอาอย่างนี้นะปู่จะเล่าเรื่องราวสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ฟังดีไหมเด็กๆน่าจะเหมาะกับตะวันที่อยากจะเป็นทูตอยู่พอดี
ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ หนูอยากฟัง
อืม เออเอาเอาเอาตรงนี้ละกันในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชราชอาณาจักรอยุธยาเป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ชาวตะวันตกมีพ่อค้าจากตะวันออกกลาง อินเดียโปรตุเกสฮอลันดาและอังกฤษเดินทางมาค้าขายและเข้ามาถวายงานในราชสำนัก
อ๋อ หนูเคยดูในละครค่ะ ว่ามีชาวต่างชาติได้มารับราชการในไทยสมัยนั้น เอ๊ะเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อว่าคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเรียกอีกชื่อว่าออกยาวิชาเยนยังไงล่ะจ๊ะออกยาผู้นี้มีส่วนช่วยชักนำให้สมเด็จพระนารายณ์ได้เจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสซึ่งปกครองโดยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ สมเด็จพระนารายณ์ส่งราชทูตไทยไปยังฝรั่งเศสทางฝรั่งเศสก็ส่งราชทูตเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อผูกมิตรกับเราทำให้เราได้รับการยอมรับจากนานาชาติและยังได้แลกเปลี่ยนความรู้อย่างดาราศาสตร์ที่ท่านโปรดให้สร้างหอดูดาวขึ้นเพื่อศึกษาดวงดาวหรือด้านสถาปัตยกรรมตะวันตกเช่นบ้านของออกยาวิชาเยนและระบบท่อประปาในวังละโวที่มีน้ำพุออกมาได้ด้วยนะรวมถึงด้านความมั่นคงทรงปรับผังเมืองสร้างกำแพงเมืองใหม่ให้แข็งแรงทนทานทั้งที่ละโวโคราชสงขลา
โธ่แพ้จนได้ เราไปเที่ยวแก้เซ็งกันดีกว่าตะวัน
ไปเที่ยวไหนหรอ
อุ้ยเอ่อเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ครับ
หืม
ขอไปนะครับ ปู่
ได้สิแต่อย่ากลับเย็นนักล่ะระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด รัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
โอ้โห ฝรั่งเต็มไปหมด
นี่อาจจะเป็นคณะทูตที่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ส่งมาจากฝรั่งเศสอย่างที่คุณปู่เล่าให้ฟังก็ได้ นั่นไง คนนั้นไง ออกยาวิชาเย็น
อาชู อาชู อาชู
อืม
ท่านราชทูตแพ้ขนแมว ในพระที่นั่งนี้มีแมวด้วยหรือ
ขอพระคุณท่านอย่าได้ตระหนกไป กระผมจะไปตรวจสอบเองขอรับ
ฮะ
แย่แล้ว จะมาส่องแสงอะไรตอนนี้แก่นแก้ว
เอ๊ะเห็นทีแสงอาทิตย์คงจะเล่นตลกกระมัง
อ๋อ เด็กๆกลับมาพอดีเลย ปู่เปิดเจอละครฉากที่ ออกยาวิชาเย็นต้อนรับราชทูต และเสนอชื่อออกพระวิสุทธิสุนทรหรือเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานให้สมเด็จพระนารายณ์แต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตไปยังราชสำนักพระเจ้าหลุยที่สิบสี่
ว้าว เท่จัง คุณปู่คะ หนูตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนภาษาอื่นๆด้วยค่ะ
อืม
ต่อไปหนูจะได้เป็นทูตที่เก่ง เป็นตัวแทนประเทศไทยติดต่อกับประเทศต่างๆทั่วโลก
ยอดเยี่ยมเลยตะวัน ปู่เชื่อว่าถ้าตะวันได้เป็นทูตจะต้องนำความเจริญมาสู่ประเทศแน่ๆอย่างที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงใช้การทูตเพื่อพัฒนาประเทศให้ทันสมัยจนถึงทุกวันนี้อ้าวเมฆล่ะอยากเรียนเพิ่มอีกสักภาษาสองภาษาไหมลูก
ตอนนี้เมฆโอเค very good ครับปู่
<laughs> Very good <laughs>
ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง และเป็นที่ยอมรับของประเทศต่างๆทั่วโลก ก็เพราะพระมหากษัตริย์ไทยของเราทรงพัฒนาประเทศ และใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตรักษาบ้านเมืองไว้มาตั้งแต่สมัยอยุธยา
เด็กๆมาดูนี่สิ
ค่ะ
อะไรเหรอครับคุณปู่
ขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค
แม่ ดูพี่ฝรั่งคนนั้นสิ กำลังวาดรูปใหญ่เลย เราเข้าไปดูกันไหม
เออเออเออ beautiful
Beautiful.